สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบตัว Adapter นะครับแบบ switching นะครับที่ label ของตัว Adapter ตัวนี้นะครับ เขียนไว้ว่า 12 โวลต์ 5 แอมป์นะครับ ซึ่งผม plan เอาไว้ว่าตัวนี้จะซื้อเอามาใส่กล้องวงจรปิดนะครับ จะใส่ในส่วนของตัวบันทึกนะครับ NVR นะครับ เพราะว่า NVR ของผมเนี่ยใส่ฮาร์ดดิสก์ได้ 2 ตัว 5 แอมป์น่าจะพอนะครับ แต่พอซื้อมาแล้วเนี่ยพบว่า ตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้ครับมีขนาดที่เบา จนผิดปกตินะครับ เพราะว่าถ้าจะจ่ายกระแสได้ 5 แอมป์เนี่ยควรจะมี L นะครับ หรือว่ามีหม้อแปลงนะครับ ที่มีทองแดงเส้นใหญ่แล้วก็จำนวนรอบพอสมควรนะครับ น่าจะมีน้ำหนักมากกว่านี้นะครับ ผมก็ สงสัยนะครับ ก็เลยว่าเอามา test นิดนึงครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะ test ด้วย โวลต์มิเตอร์ก่อนนะครับ ดูว่าแรงดันเนี่ย จะได้ที่เท่าไหร่นะครับ โดยสเปคของมันเนี่ยคือ 12 โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์มาวัดดูนะครับ ครับมาดูครับว่าจะได้ voltage เท่าไหร่นะครับ ได้ 12.41 โวลต์นะครับ ก็ถือว่าเลย 12 โวลต์มานิดหน่อยนะครับ 12.41 ครับ ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเข้ากับ Electronic Load เพื่อ test กระแส ดูอีกทีนะครับว่า ตัวนี้จะจ่ายได้กี่แอมป์ครับ ครับ มาดูกันในส่วนของ โหลดกระแสนะครับ ตอนนี้ก็จะเอามาต่อกับ Electronic Load นะครับ เพื่อดูว่า ตัว Adapter นะครับ 12 โวลต์ 5 แอมป์ตัวเนี้ยจะโหลดกระแสได้ถึง 5 แอมป์จริงหรือเปล่านะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยผมจะ ต่อนะครับเข้ากับ Electronic Load นะครับ เราก็จะโหลดด้วย แรงดันคงที่นะครับที่ 11.5 โวลต์นะครับ ลองดูว่า ให้ Electronic Load เนี่ยมันโหลดตัว Adapter นะครับ จนแรงดันตกไปที่ 11.5 โวลต์เนี่ย นะครับ แล้วกระแสจะจ่ายได้ถึง 5 แอมป์ไหมครับ แต่ว่าจากในรูปจะเห็นว่าที่ 11.5 โวลต์เนี่ย ตัว Electronic Load เนี่ยครับ พบว่าจ่ายกระแสได้เพียง 1.3 แอมป์เท่านั้นนะครับ ก็คิดว่าถ้า ขนาด voltage drop มาที่ 11.5 โวลต์เนี่ยยังจ่ายได้ไม่ถึง 2 แอมป์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่น่าจะจ่ายได้ถึง 5 แอมป์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบด้วยการโหลดนะครับ ด้วย กระแสคงที่นะครับที่ 3 แอมป์นะครับ ดูว่าถ้าเราโหลดที่ 3 แอมป์เนี่ย แรงดันคงที่เนี่ย มันจะตกไปเหลือกี่โวลต์นะครับ เพราะว่า ถ้าเราโหลดที่ 5 แอมป์เต็มๆเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะไม่ไหวนะครับ กลัวมันจะช็อตนะครับ เดี๋ยวผมเซตใหม่นะครับ เป็น โหลดกระแสคงที่นะครับ ที่ 3 แอมป์นะครับ แล้วดูว่าแรงดันนะครับ จะตกเหลือเท่าไหร่นะครับ ในรูปจะเห็นว่าแรงดันตกเหลือเพียง 2.6 โวลต์เท่านั้นนะครับ ที่ 3 แอมป์นะครับ ก็ แน่นอนครับ ถ้าเห็นการทดสอบแบบนี้แล้ว ตัว Adapter ตัวนี้ไปไม่ถึง 5 แอมป์แน่ๆครับ 3 แอมป์ก็ไม่ได้นะครับ ก็ คาดว่าจะอยู่ที่ 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์เท่านั้นนะครับ อันนี้ผม test ที่ 2 แอมป์นะครับ ก็ voltage ก็ตกไปที่ 11.4 นะครับ ก็ยังสามารถ ใช้แทน Adapter 12 โวลต์ได้นะครับ แต่ว่าจะจ่ายกระแสสูงสุดเนี่ย ได้ไม่เกิน 2 แอมป์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิน 2 แอมป์เนี่ย แรงดันตกแน่นอนครับ ก็ สมราคาครับ ตอนนี้ซื้อมาในเว็บออนไลน์นะครับ ตัวละ 99 บาท พอทีแรกก็ถ้า 99 บาทเนี่ยซื้อมาแล้วสามารถจ่ายได้ 5 แอมป์จริงนี่ ถือว่าคุ้มค่ามากครับ แต่ก็ นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็จ่ายได้แค่ 2 แอมป์เท่านั้นครับ